สวัสดีเจ้า กุ้งกมลภู พึ่งเทศ ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ กลุ่มฮักกั๋นเจียงใหม่ แขวงกาวิละ เบอร์ ยี่สิบสาม นะเจ้า กุ้งเป็นคนชุมชนกู่คำ เกิดกู่คำ แล้วก็ใหญ่ที่กู่คำบะเดียวก็ยังอยู่กู่คำอยู่นะเจ้า กุ้งเป็นลูกของป้อเกษมพึ่งเทศ อดีตประธานสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ อดีตสทแขวงกาวิละ ที่เคยฮับใจพ่อแม่พี่น้องแขวงกาวิละ วันนี้กุ้งขอมาสานต่ออุดมการณ์ของป้อ อยากเห็นเมืองเจียงใหม่พลิกฟื้นจากเศรษฐกิจ เพราะขณะนี้เมืองเจียงใหม่บอบช้ำขนาด วันนี้เราจะพลิกฟื้นเมืองเจียงใหม่ไปด้วยกัน สิ่งสำคัญที่กุ้งอยากเห็นที่สุดนะเจ้า คือรอยยิ้มของคนเจียงใหม่ เพราะตอนนี้กุ้งเดินไปทางใด ก็เห็นทุกคนเคร่งเครียดเกี่ยวกับเรื่องปากท้อง วันนี้กุ้งขอขันอาสานะเจ้า ขอมาฮับใจพ่อแม่พี่น้องแขวงกาวิละ มาฮับใจพ่อแม่พี่น้องเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ เพื่อขอโอกาสได้ดูแลพ่อแม่พี่น้อง ดูแลเรื่องปากท้อง และกับเมืองเจียงใหม่บ้านของเฮาจะได้กุ้งขอโอกาสตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า